สวัสดีค่ะ อยู่กับสาวโบสายลุยนะคะ
มา เอาซุกครับมาหารถเกี่ยว
สอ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 วิพากษ์วิจารณ์ว่ามัน
มาหารถเกี่ยวครับ
มาหยังจะมาหยัง
มาหารถไปเกี่ยวเขา
โอ้รถเจ้าของสองประท่านแล้วบ่
ซ่อมหมดแล้ว
เฮาว่าสิไปหาเพิ่น เพิ่นมาหาเฮาก่อน
ครับพ่อ เอ้ ผมว่าจะมาดูของดีทิ้งงานเลยแล้วนี่
พูดเดียว
ลงทุนขนาดนั้นนี่
โอ้ลืมสวัสดี สวัสดีค่ะ ลืมสวัสดี เอาสวัสดีหนูแม่หนูสวัสดี มากับไผจะมากับไผ
มาผู้เดียวเลย
เอาแม่ใหญ่สอล่อไปใส่สัน
เราให้มาเจ๊กะโสด
บ่แมนดอกบ่แมนดอก
โสด
แม่ใหญ่สอล่ออยู่ไส
โสดเนาะ
แม่ใหญ่สอล่อเราต้องมานำ
โสดโสด
ก็สิบ่ป๋าผัวแล้วมาผู้เดียวบ่ได้
มาอย่างเสี่ยง
ฮะ
ไปหาเสียงอยู่
เอ้าคือพาไปหาเสียง
สมัครอบตเนาะ
ไผสมัครอบต
นะพ่อ เขาให้รอออกพรรษาเลยเหรอ มันมีใครอยู่เขาตัวไม่กล้าเสีย
เขาบ่ทันเหลืองบ่แถวบ้านเจ้า
เหลืองแล้วมัน เขารอออกพรรษาออกพรรษา
อ๋อ เสี่ยโดมมาเยี่ยมเยือนนะคะวันนี้ ดูรถเกี่ยว คันใหม่นะคะ สมบูรณ์พัฒนาเพราะว่าตอนนั้นเสี่ยโดม บ่ได้มานะคะ เพราะว่าเพิ่นอั่นค่าซ่อมรถเกี่ยวเพิ่นอยู่ใช้สิรถเกี่ยวสัปเหร่อนะคะก็บ่ค่อยมีเวลามาพบมาพ้อกันนะคะมื้อนี้ก็ ได้มาเบิ่งนะคะ รถเกี่ยวนะคะ คือมาถึกมือแท้วะ
เนี่ย
มีไพ่กระซิบแน่เลย
ใช่อะ
เอาคือมาถึกมือ
มาฉีดวัคซีน
<laughs> ไม่บอกป่ะ
ก็ได้ยินข่าวว่าอันอยู่อัน สาไอ้ถนนชัยมีวัคซีนฟรี
เจ้าอย่าหาเว้าหลาย ข่อยยังไปสีดฮอดฝุ่น จ้า
มูเสียนมาใหญ่เนาะ
ฮะ
เสียนมาใหญ่จังซี่
เป็นหยังคือว่าซั่น
แม่ที่ยังอีกทาง
<laughs> มาเปลี่ยนอ่อย ว่าแล้ว สวัสดีค่ะ ว่าเป็นหยังพ่อใหญ่ดมคือสิป๋าเมียมาผู้เดียว มันบ่ใช่
โอ้ชีวิตนี้ขาดข่อยบ่ได้
อิหยังก็
ตายแค่เดียวละ
ชีวิตนี้ค่ะ เจ้าบ่ได้ คือว่าอันเจ้าเป็นหนี้หลายเนาะใช้ไปได้ค่ะว่าลงอบตบ่
โอ้ยไปลงอบตอยู่
ผัวตัว ผัวเจ้าตัวข่อย
ก็เห็นรถเกี่ยวเห็นมันเฮ็ดให้มันพังเถาะ
แล้วไปรถเจ้าน่ะ
ใกล้แล้วล่ะบ่ฮอดมือเกี่ยวมันบ่แล้วหรอกรถนั่นบ่อีหลีซะ ไปซื้ออาน้ำมา
น้ำอีหยัง
โอ้ลืมบอกเก็บมะพร้าวไว้ให้โซโล่แหน่โซโล่อยากกิน
กินหยัง
ข้าวปั้น
มะพร้าวปั่น
บ่มี
โอริโอนมสดนั่นล่ะมา
โอริโอเลมสดอะแก้วสองแก้ว ใจย่างอยู่บ่
รอบอกหนึ่งเด้อเธอสัว
โนโนเบิดโอ้เบิดแล้วแม่เอา <laughs> เบิดแล้ว
เบิ่งจักคนเลยเป็นหยังช่วงนี้แห้งเหี่ยวแห้งหน้าดำคำเครียด
ดีแล้วเจ้าแหงนั่นข่อยอ้วนขึ้นอ้วนขึ้น
คนที่เป็นเจมันก็เป็นจังซี่แหละเจ
<laughs> มื้อเช้านั่นใส่กระบอกดำ ผัวก็หมุนมือหนึ่งเมียก็หมุนมือหนึ่ง
ช่วยกันทำมาหากิน
แม่นจ้ะ อ้าวพี่จีสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะโอ้ยเป็นจังไดเป็นจังไดเป็นจังไดรถวินเมื่อวานเป็นจังได
สุดยอดเลย
โอ้สุดยอดเลยบ่
แม่
อย่า
ของแท้เลยแบบ
ของแน่เลยบ่จักชั่วโมง
ฮะ
จักชั่วโมงขึ้น
ใช้เวลาในการดึงนี่
แมน
บ่ฮอด5 นาที
บ่
ขึ้น
อย่าเก่งเถอะวะ
แต่เสียเวลานั่นดึงสลิงแน่หาใหม่แน่ทีละ
เออแมนแมนจ้ะเบิ่งคลิปอยู่เบิ่งคลิปอยู่บ่ได้ไปก็เบิ่งคลิปอยู่นะจ้ะ
ดีแล้วดีแล้ว
จ้ะ เอาอย่าลืมเกิบเด้เกิบเมียเจ้านั่น เพิ่นมาเปลี่ยนอ่อยนะคะ เดี๋ยวเราไปทำน้ำให้สรอ อ้าวพี่วุ้นเส้นสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
บอกว่าเนื้อผ้ามันนุ่มบ่ มันมีหลายสีแต่ว่าสีดำมันใส่ได้คืองามอยู่
แม่ค้านี่แม่ค้านี่
ขายของ บ่ได้ขายของ
แม่ค้านี่มาอีกแล้ว
เขาบอกว่าบ่ฮ้อน
อย่าลืมเกิบจ้าเด้ออย่าลืมเกิบจ้าเด้อ
ฮะ
แบบมีส่วนทรงองค์เอวมากเลย
พี่น้องเอ้ยเราเฮ็ดคือเพื่อนข่อยบ่มีน้ำเรากินดีแม่เราห่อมาตั้ง2 ลิตรพุ่นใดนี่
ให้มันบ่มันบ่มี
กินน้ำแม่นะ
ตั้งแต่มาอยู่นี่บ่มีกฎระเบียบในโตเจ้าของเลยบ่มีกฎระเบียบผิดเลย
ใครวะ
แซมวิ่งค่ะ
แซมมิ่งครับแซมมิ่ง เออรถลาบครับทรงลาบแซมมิ่งกินบอกกันยินว่ามาไผสวัสดีครับสวัสดีครับไปใส่ค่ะ
ไปทางไหนครับ
อันโอ้สวัสดีค่ะบุรีรัมย์มาค่ะขับไปเลี้ยวซ้ายนะคะเลี้ยวซ้าย
ลงทางบอกไปน้ำเนสิไปบุรีรัมย์
<laughs> ขับไปเลี้ยวซ้ายค่ะ
ครับผมเอาบุรีรัมย์เลย
ค่ะบุรีรัมย์เลี้ยวซ้ายค่ะ
สลอบ
สลอจ้ะ ค่ะเลี้ยวซ้ายค่ะเลี้ยวซ้ายอย่างเดียวเด้อค่ะ <laughs> แซมมิ่งกับปาตุกนะ มานี่ละค่ะเพิ่นมานี่นะคะ โอ้ลองเสียงฟัง ฟังไปนั่งตรงนู้นไปนู่น มาเปลี่ยนออยนะคะพี่แก จากสมบูรณ์พัฒนานะคะเดินทางมาจาก จังหวัดนครสวรรค์นะคะเพื่อที่จะมาเปลี่ยนออยให้นะคะ อันเก่ามันหยดเนาะอันนี้แกก็มาเปลี่ยน ฟังเสียงแบบ เปลี่ยนออยนะคะ ไอ้ตัวนี้นะมันหยดตัวข้างหน้าเนี่ย อันนี้แกก็ มาเปลี่ยนให้นะคะแล้วก็มาลอง เพราะว่าวันนี้จะลงเกี่ยวนะคะต้องเช็ครถก่อนลงเนาะทุกคน อันไหนที่มัน มันมีปัญหาเฮาก็บอกเพิ่นนะเพราะว่าเพิ่นก็ ยังประกันยังเคลมให้เฮายังมาเบิ่งเฮาดูแลเฮานะคะ ดังครอบครัวนะคะ วันนี้ก็มีพี่ๆยูทูบเบอร์มาค่อนข้าง หลายช่องอยู่นะคะหลายช่องอยู่นะคะ กับมาดูเจ้าสมบูรณ์พัฒนานะคะเจ้า ยักษ์เขียวใหญ่ของครอบครัวฟาร์ม บ้าน ฟาร์มมีสกุลนะคะ น่าจะเป็นคันแรกนะของหมู่บ้าน บ่แม่นคันแรกหรอกค่ะเพราะว่าเมื่อก่อนนั่นมีคนเล่นอยู่นะมีคนเล่นรถใหญ่อยู่นะเพียงแต่ว่าตอนนั้นเราไม่มี YouTube เนาะ เลยไม่ได้อันนี้แต่ คือตอนที่มี YouTube ก็ หมู่บ้านนี้ก็เป็นรถใหญ่คันแรกนะ แล้วก็เป็นคันแรกของครอบครัวเราที่เล่นรถใหญ่ด้วยนะคะทุกคน สิได้กินหม้อน้ำเจ้าเนี่ย
ฮะ
เจ้าสิได้กินหม้อน้ำเจ้า
เป็นหยัง
คือบอกไอ้มดมานำ
หมดไปตลาด
มันก็ดูไปตลาดแท้ หมู่บ้านมันก็ไปตลาด แล้วไปรถมัน สิแล้วไปรถมัน
ไกลแล้วแล้ว
ใกล้แล้วล่ะบ่
เดี๋ยวสิเครียดมันบ่คู่กันเดี๋ยวสิว่าผู้หนึงผู้ใดกินผู้บ่ได้กิน
ข่อยตื่นมาข่อยกินเบิดสองซองแล้ว ข่อยไปเวเพื่อนข่อยไปเวเพื่อนอีเม เอาไว้ซะก่อนแล้วข่อยจะไปเฮ็ดน้ำไอ้สอลอก่อน เดี๋ยวเราจะมาทำน้ำให้สอรอกันนะคะทุกคน คลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะกด Subscribe ช่องสโบสายลุยได้พบกันใหม่คลิปหน้านะคะทุกคนสวัสดีค่ะ